แล้วแล้วเมื่อตอนเย็นนะขอขอแถมหน่อยขอแถมนอกเรื่องนอกเรื่องวัคซีนหน่อย
เออ เออ
ข้างบ้านผม แฟนคลับลุงตู่
ครับ อืม
คือบ้านผมเนี่ยจะจะบ้านเยื้องๆกันเนี่ย
ครับ
เขาเขาอ่า คู่อะไรคู่ขัดแย้งลุงตู่
ครับ <laughs>
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นแฟนคลับลุงตู่
ครับ เออ
เมื่อตอนเย็นถือมือโทรศัพท์มือถือเลยดูท่าทางไอ้หนวดนี่มันน่าจะคล่องเทคโนโลยี
ครับ <chuckles> ครับ
มาถึงก็บอกเอ๊ะคุณสุปันคุณเล็กดูหน่อย ผมเนี่ยลงทะเบียน
อา
คนละครึ่งผ่านแล้ว
ครับ เออ
แต่พอลงไป ลงแอปเป๋าตังเนี่ยมันหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วมันบอกว่า
<chuckles>
อืม
ไม่สาไม่สามารถพบสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซี ไอศูนย์ศูนย์ห้า
เออ
ก็บอกผมเนี่ยนะมีอยู่สองค่าย
ครับ เออ
สัญญาณเน็ต
อะฮะ
ทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง ดี แท็ก สองซิม
ครับ อืม
มันก็ขึ้น ซี ไอ ศูนย์ศูนย์ห้า อยู่
ครับ
มาใช้ Wi-Fi ที่บ้านผมก็ลืมถามว่า
เออ
Wi-Fi อะไรไม่รู้ถ้า Wi-Fi ทู ด้วยหรือเปล่าเขาจะได้ครบสามค่ายใหญ่
<laughs>
มันก็ยังขึ้น
เออ
ไม่พบสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ครับ
ซี ไอ ศูนย์ศูนย์ห้า ผมก็เลยเอแล้วแล้วพี่เปิด
เออ
เน็ตพี่เปิดอ่าไลน์เปิด
เออ
Facebook ได้ไหมได้หมด แต่เข้าอีกระเป๋าตังค์มันไม่ได้
เออ เออ <chuckles>
ผมก็บอกว่าเอ๊ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับพี่ไหนขอดูหน่อยก็เปิด
เออ อะฮะ
เข้าเข้า Google ไง เข้า Google ว่าเปิดแอปเป๋าตังค์ไม่ได้โอ้ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้นะ
อะฮะ ครับ เออมันล่ม
มันมีตั้งแต่ไม่สามารถเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ ซี ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่สามารถเชื่อมสัญญาณ
เออ มีรหัส
ซี ไอ ศูนย์ศูนย์สอง ผมผมบอกโอ้พี่ของพี่นี่จงภูมิใจนะเพราะแกเริ่มเครียดเลยไง
<laughs> <chuckles> มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะ
พี่แกต้องภูมิใจของพี่นี่ระดับห้าเลยนะ
<chuckles>
มันไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับ
แกก็พาหากับผมต่อเอ๊ะแล้วแล้วคุณเล็กมันมีระดับหกระดับเจ็ดไหมบอกอันนี้ไม่ทราบจริงๆพี่
เออ <laughs>
เฮ้ย
เออ
วันนี้วันที่สอง
อืม เออ อะฮะ เนี่ยเสียโอกาสไป ร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะเนี่ย เออ
ผมผมไม่รู้แหละว่าเขาใช้กันยังไงแต่ว่า
ครับ
มันยังไงอ่ะเขาเขาเขาลงทะเบียนได้แล้วอ่ะ
เออ
แต่มันเชื่อมเป๋าตังไม่ได้อ่ะ
เออ เงินมันก็จะไม่เข้ามาสิเชื่อมเป๋าตังค์ <chuckles> เงินก็ไม่เข้ามา
ไม่เข้าดีไม่ได้ไงเพราะมันเขาบอกว่าผ่านเป๋าตังไงแล้วแล้วเป๋าตังนะเขาเขาก็มีแบบนี้เลยนะผมก็ดูจากเขา
เออ อะฮะ เออ อะฮะ
เป๋าตังคนละครึ่ง
เออ
เป๋าตังอะไรเราชนะ
ครับอืม
นะ
อืม
อ่าเป๋าตังกรุงไทย
ครับ เออ
ผมก็บอกไอ้ตกลงมันเป๋าตังไหนแน่ว่ามันเป๋าตังใครกันบ้างวะเนี่ยแต่แน่ๆไม่ใช่เป๋าตังกูเลยอ่ะ
โอ้ <laughs> ครับ <chuckles> <chuckles> แต่เอาภาษีกูไปแน่
คือ คือ
<chuckles>
เออคือพูดเนี่ยหลายคนอาจจะมองฮาไง
อือฮึ
คือมันตลกคืนของชีวิตอะคุณศักดิ์ชัย
อืม อะฮะ
มันตลกคืนของชีวิตนะแล้วผมถามว่าเฮ้ยคุณจะคุณจะไม่แก้คุณจะไม่ขยับอะไรเลยเหรอลุงตู่ลุงตู่จะนั่งอยู่ในทำเนียบแล้วร้อยคนที่รอบข้างลุงตู่พูดให้ฟังเหรอ
ครับ อืม
ซึ่งคนรอบข้างเขาบอกบางทีพูดไปลุงตู่ก็ไม่ได้ฟัง
ครับ อืม อะฮะ
ใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นลุงตู่ใช้ความสามารถความเชี่ยวชาญของลุงตู่หน่อย มีหลายคนกระซิบผม
อือฮึ
ว่าลุงตู่เนี่ยเป็นนักเลงโซเชียลคนหนึ่ง
อืม อือฮึ
ทำไมลุงตู่ไม่หาดูว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาอะไรของประชาชนบ้างเข้า
อืม
Google ได้ก็ search ก็ลุงตู่เคยบอกนะไม่เข้า Google แล้วจะไปรู้อะไร ก็เข้าไปมันก็เจอแต่เนี่ยปัญหาแบบเนี้ยใช่ไหม
อะฮะ
ลุงตู่ก็น่าจะดูบ้าง
เออ ๆ ครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ลูกน้องลุงตู่ไอ้ที่ปรึกษาลุงตู่
เออ อือฮึ อืม
ไอ้
อืม
รัฐมนตรีร่วมครม.ลุงตู่ไอ้เพื่อนนายพลร่วมรุ่นลุงตู่อ่ะมันก็พูดแต่สิ่งที่ลุงตู่อยากจะฟัง
อืม อืม อืม
คือไอ้นั่นดีครับท่านไอ้นี่โอ้สุดยอดครับท่าน
เออ เออ
ใครจะไปพูดอะไรที่ขัดใจลุงตู่อ่ะ ก็พูดขัดใจลุงตู่ก็อะไรอะไรอะไร
อะฮะ
อะไร
เออ
มาจากไหนมาจากไหน
อือฮึ อืม
คนบางคนเนี่ยเคยเป็นลูกรักลุงตู่นะ
อะฮะ อะฮะ อืม
บอกพี่สุปันตอนนี้ผมรุ่นท้ายแถวแล้ว
เออ
พูดอะไรเดี๋ยวนี้แอะอะไรหน่อยมองตาเขียวอ่ะ
อืม อืม
อ่าก็ก็ ใครที่อยู่ที่บ้านลุงตู่แล้วก็ถ้าดูชวนหาเรื่องคงจะรู้ผมพูดถึงใครใช่ไหมที่แต่ก่อนเป็นลูกรักอ่ะนึกอะไรไม่ออกบอกเขาอ่ะเดี๋ยวนี้แอะอะไรไม่ได้เลย
<chuckles> อือฮึ อะฮะ อืม
แอะนี่มองตาเขียวตอนนี้เขาบอกแต่ก่อนเนี่ยจากจากหัวโต๊ะขยับมากลางๆนะตอนนี้อยู่ท้ายแล้วเขาบอกพยายามสงบปากสงบคำไม่พูดพอลุงพอลุงตู่กาดสายตาไม่ได้ยกแก้วกาแฟแวบเลยอ่ะ
<laughs> เออ
ผมเรียนลุงตู่ด้วยความเคารพนะก็คือต้องบอกว่าเอ้ย เกลียดรักโกรธแล้วว่ากันทีหลังแต่ณวันนี้ต้องมองว่าความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนจะแก้กันยังไง
อืม อือฮึ ครับ
จะแก้ยังไง แล้วก็ถ้าลุงตู่ยังอยู่ในวงล้อมของผู้ปรารถนาดีพูดแต่ในสิ่งที่ลุงตู่อยากจะฟังเนี่ย
ใช่ อืม อืม
พูดขอพูดแบบหยาบๆภาษาที่โกปากซอยชิบหายแน่ มันหมายถึงประเทศชาติและชีวิตประชาชน
อืม ครับ ก็เพราะว่าอย่างงี้ไง ไอ้คำว่าเจ็บจนตายเนี่ย มันเกิดขึ้นให้เห็นทุก เอ่อ เกลื่อนกลาดไปทั่วประเทศไง ใช่ไหมคุณสุปัน แล้ว
ฮะ
ข่าวเนี่ยแต่ละวันเนี่ย
ครับ
คนเจ็บต้องไปนอนข้างถนน ไปกางมุ้งนอนข้างโรงพัก เพราะว่าขืนอยู่บ้านตัวเองเนี่ย เดี๋ยวมันติดยกครัว ตายยกครัว เขาก็เลือกที่จะเสียสละ
เออ
มัน มานอนข้างถนนอย่างเงี้ย เออแล้วจนเนี่ย
พูด พูดตรงนี้
คนที่เคย
ผมขออีกนิดเดียวคุณศักดิ์ชัย
ใช่ไหม เออ ครับ
คุณศักดิ์ชัยเชียร์มาแล้วผมขอทำความเข้าใจให้ให้แฟนคลับลุงตู่เข้าใจหน่อย
อือฮึ ครับ
แฟนคลับลุงตู่ไม่เข้าใจว่าการขาดเตียงคืออะไร
เออ
การขาดเตียงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
การขาดเตียงในภาษาทางการแพทย์ในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันไม่ใช่เตียงที่นอนแล้วรักษาเพียงอย่างเดียวถ้าในสถานการณ์โควิดเนี่ยเตียง
อือฮึ อืม ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยคนที่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตเนี่ยเขาจะให้ไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
อืม อืม
ที่เราเห็นภาพโรงพยาบาลสนามโดยทั่วไป
ครับ อืม อืม
แต่ที่โรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยโควิดที่ขาดเตียงนี่เตียงแบบนี้มันเตียงเฉพาะรักษาโรคโควิดมันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์
อืม ครับ
ที่ที่มันต้องพร้อมแล้วถ้าเผื่อเข้าหนักเข้าไปอีกห้องมันจะต้องเป็นห้องที่มันมีการปรับอากาศ
อืม อืม
ซึ่งมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลมันไม่ได้มีมากที่เขาบอกว่าขาดเตียงขาดเตียงนี่คือแบบนี้
ครับ อืม อืม อืม
ไอ้บางคนบ้องตื้นอีก
ครับ อืม
บอกแล้วแล้วทำไมทำไมไม่ไปเอาข้อเท็จจริงมาเผยแพร่
อืม
มันจะถ่ายได้ไงคนมานอนตีทู่อยู่สาย
อืม
ออกซิเจน
ครับ
สายนู่นสายนี่โยเยเข้าซื้อมาก็ไปละเมิดสิทธิผู้ป่วยอีกคือให้เข้าใจก็บอกว่าเตียงไม่พอเตียงไม่พอเป็นแบบนี้เขาเลยตั้งคำถาม
เออ ครับ ใช่ เออ
แล้วทำไมรัฐบาลไม่จัด
อือฮึ อืม
รัฐบาลบอกอู รัฐบาลยังไม่พูดนะว่าไม่มีงบแต่รัฐบาลนิ่ง
อืม ครับ อืม
พอรัฐบาลนิ่งเนี่ยแต่มันมีข่าวเรื่องการจัดซื้ออาวุธ
ครับ
อันนี้ก็ขีดเส้นใต้ไว้
อาอย่างที่พี่ทวีพูดอะฮะ
หรือเรื่อง ของ
ครับ
การทำนู่นทำนี่
อือฮึ
อ่าซึ่งแน่นอนล่ะ อาวุธเนี่ยคุณซื้อกันล่วงหน้า มันก็มีมันก็มีลงลงลงซื้อใหม่โดยความจำเป็นของกองทัพที่ที่ใช้เหตุผล
อืม อืม
แต่ถามว่า
อือฮึ
งบประมาณด้านอื่นๆล่ะ
อือฮึ
เอามาก่อนได้ไหม
อืม
จัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์อะไร
ครับ
นะครับแล้วมันไม่ใช่อุปกรณ์การแพทย์อย่างเดียวนะอย่างวันนี้เนี่ยผมเห็นกรณีอากงโดดตึกตาย
อือฮึ อืม
แล้วในข่าวบอกอยู่กับลูกที่ติดโควิดสิบสี่วันแล้วไม่มีเตียง
อืม ใช่ใช่
ลูกตายอยู่ที่ที่ตึก
ครับ
อยู่กันสองคนพ่อลูกแล้วอากงโดดตึกตาย
อืม ครับ
แล้ว ทำไมเราไม่สันนิษฐานไปก่อนว่าอากงก็ติดโควิด
เออ
แล้วผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ครับ เออ
ก็ไม่มีชุดอะไรป้องกันเลยเดินอยู่ตรงตรงนั้นน่ะ
เออ ครับ
ข้างล่างตรงตึกอ่ะ เขาบอกว่าอันนี้ได้มีการการบริเวณคนที่จะเข้าตัวอาคาร
เออ
ตัวอาคารคือลูกสาวลุงลูกสาวอากง
เออ ครับ
อันนั้นถูกต้อง
ครับ อืม
ต้องรอคนที่มีชุดเข้าไป
อืม อะฮะ
แต่อากงมันกระโดดลงมาแล้วแกเสียชีวิตอ่ะ
อา ครับ
แล้วทำไมเราไม่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าแกอาจจะติดโควิดเพื่อที่จะเซฟเนี่ยต
อืม อืมใช่
ตผมก็ยังไม่เห็นตำรวจมีชุดอะไรเลยนะในการที่จะเข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วหลาย
ใช่
หลายพื้นที่ที่มีข่าวคนตายแล้วตำรวจต้องไปก็ไปกันแบบไม่มีอะไรแบบเนี้ย
เออ
อืมอืม
มีเฟซชิลมีอะไรเข้าไป
เออ ครับ อืม อืม
ผมผม
คือมันมันถามว่าเฮ้ยเราจะประมาทกันไปถึงไหนนี่เจ้าหน้าที่เอาอย่าง
ผม
ครับ
วันเนี้ย มีข่าว
เออ
ผอ.โรงพยาบาล อนามัยตำบลอ่ะศูนย์ศูนย์ตำบล
ครับ อืม
ใส่ชุดเนี่ยนานไป
อืมแล้วเป็นลมใช่ไหม
เป็นลมเพราะว่าไปไปกล่อมเด็กไงเด็กตกใจไงเพราะว่ามาด้วยกันแล้วก็ติดกันทั้งครอบครัวก็พยายามจะเด็กไปอยู่กับแม่กล่อมเป็นลมเราก็ถามว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมองเฮ้ย
อือฮะ อืม อืมครับ
ถ้าเรามองก็ใส่นานไปแต่เรามองเฮ้ยชุดมันได้มาตรฐานหรือเปล่า
อืม อืม
มันแล้วมันยังไงมันมันต้องคิดให้ละเอียดอ่ะ
อืมอืม อืม ครับอ่าอ่ะพี่ทวีจะแจมอะไรพี่ทวีครับ
ผมคิด ว่าบางทีสั่งเนี่ยที่ที่มันได้แต่งบเยอะมัน
เออ ครับ อ่าฮะ อ้าว
อ้าว